สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ BSworkshop และของเล่นที่จะมา review ในวันนี้ก็คือ Zoids Wild ZW16 Hunter Wolf ครับ
かけろウルフ、俺の魂と共に仕留めるぞ。出し惜しみはなしだ。うわ今だウルフ、消し飛ばせ。
ก็กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งด้วยนะครับผมขอต้อนรับสู่ BSworkshop Workshop สำหรับคนรักของเล่นและของสะสมอีกครั้งนะ ก็ใกล้จะปีใหม่กันแล้วด้วยนะฮะ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามารับชมวิดีโอของผม และช่วยกันกดไลค์กด Subscribe หรือกดแชร์นะครับผม คือช่องผมเป็นช่องที่เพิ่งมาใหม่ได้ไม่นานเนาะก็เพิ่งจะมาตอนปลายปีเดือนธันวานี่ด้วย ก็เลยอาจจะไม่ได้มีกิจกรรมอะไรในช่วงปีใหม่เหมือนช่องอื่นเขานะอย่างคือยังเป็นช่องเล็กๆด้วยนะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่เข้ามาคอยสนับสนุนกัน แม้จะเล็กน้อยผ่านการดูวิดีโอ หรือ Subscribe กดไลค์ก็ตาม แต่แค่นั้นมันก็ช่วยผมได้เยอะแล้วล่ะครับผม ก็ในครั้งนี้เราก็จะมา review ตัวของ Zoids กัน กับตัวนี้ก็คือ Zoids Wild ZW16 Hunter Wolf นี่เองครับผม จริงๆตัวเนี้ยถ้าเกิดมันมาส่งไวกว่านี้ผมมี plan ว่าจะเอามา review ในช่วงวันคริสต์มาสนะ แต่ก็นั่นแหละ คือมันมาไม่ทันไง <laughs> แต่ไม่เป็นไร ปีใหม่ก็ได้เหมือนกัน เพราะว่ายังไงก็ยังคงเข้าคอนเซปต์หน้าหนาวอยู่เนาะนี่ดูจากหน้ากล่องตัวนี้ เข้ากับคอนเซปต์หน้าหนาวนี่เลย ก็เดี๋ยวก่อนจะไปรับชมกันน่ะ ก็ยังไงก็ขออย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe หรือกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม BSworkshop ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ ไปเดี๋ยวเราไปรับชมกล่องของเจ้าตัว Hunter Wolf กันเลย โดยหน้ากล่องของเจ้าตัว Hunter Wolf เนี่ย ก็จะเป็น art ของเจ้าตัวนี่เจ้าตัวซอย Hunter Wolf กำลังวิ่งอยู่ในป่าหิมะเลย เป็นป่าแบบป่าเขาเรียกอะไรป่าไทก้าเหรอ เป็นที่อยู่ของหมาป่า ผมก็จำไม่ได้ละ แต่คือที่เลือกตัวนี้มาเลยคือมันเข้าคอนเซปต์หน้าหนาวปีนี้แหละ คือแบบปีนี้อากาศมันค่อนข้างหนาวใช่ไหม ก็เลยเลือกตัวนี้มา review ช่วงนี้แหละ เข้ากับธีมดี นี่สวยมาก เป็นอีกตัวหนึ่งที่ box art สวยมาก นี่มุมกล่องก็จะมีโลโก้ซอย นะชื่อโฟกัสแป๊บนี่ แล้วก็นี่ฮะ ZW16 Hunter Wolf แล้วก็เป็นซอยของทีม Freedom นะ แก๊งพระเอก แก๊งพระเอก นี่ ด้านบนกล่องก็จะเป็น art เดียวกับหน้ากล่องเมื่อกี้นี้เลย ชึบกล่องโฟกัสไหมอึ๊บ นี่เป็น box art เดียวกับหน้ากล่องเลย แล้วก็ นี่ซอย ZW16 Hunter Wolf แล้วก็นี่ของแท้นะทาคาระโทมี่ อึดเอาเฮ้ยไม่โฟกัสเฉยนี่อ่ะนี่ ของแท้นะทาคาระโทมี่ ด้านท้ายด้านล่างก็จะไม่มีอะไรมากครับเหมือนกันเลย นี่ มาดูที่ข้างกล่องฝั่งซ้าย ข้างกล่องฝั่งซ้ายก็จะเป็นสเปคของตัว Hunter Wolf นะครับ ว่ามีอาวุธอะไรบ้าง คนขับนั่งตรงไหนอะไรยังไงนะ นี่ประมาณนี้ แล้วก็มีข้อมูลส่วนสูง น้ำหนัก ใครที่อ่านญี่ปุ่นออกก็สามารถ pause แล้วก็แปลให้ฟังได้นะครับผม แปลให้ฟังกันในช่องคอมเมนต์ได้เลย โอเค ไป ข้างกล่องฝั่งขวา นี่ก็จะเป็นโปรโมตตัวของเล่นแล้วก็อนิเมะนะฮะ อันนี้ไอตัวนี้มันออกมาช่วงประมาณครึ่งประมาณกลางเรื่องถึงท้ายเรื่องแล้วก็จะมีหลาย ๆ ตัวออกมาแล้ว นี่ตัวเดดเล็กตัวทีเล็กตัวนี้ผมอยากได้มากเลย แต่มือหนึ่งตอนนี้หายากแล้ว ถ้าเกิดมีโอกาสแล้วก็ผมมีตังค์เมื่อไหร่อ่ะผมหามา review ลงช่องให้ดูกันแน่ เพราะผมอยากได้ตัวนี้อยู่แล้วถ้าเกิดวันนั้นมาถึงอะนะ แต่ยังไม่รับปากนะ ถ้ามีโอกาสนะ <laughs> นี่ตามนี้เลย อันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องย่อ แล้วก็นี่ตัวของอนิเมะ แล้วก็โลโก้ของโคโรโคโรคอมิกครับ ก็ในส่วนของหลังกล่อง ก็จะเป็นบอกวิธีเล่นของเจ้าตัวนี้เนาะปรับโฟกัส นี่ก็ตามสไตล์โมเดล Zoids เลย นี่ก็คือแกะออกมาจากถุง ประกอบเป็นโครง สวมเกราะ พอเปิดสวิตช์ก็จะตัว Zoids ก็จะเดินฮะ แต่ว่าตัวเนี้ยจะพิเศษกว่าตัวอื่นอย่างหนึ่งก็คือมันมีลูกเล่น 2 แบบนะครับผม ก็คือนอกจาก Wild Blast ปกติของมันแล้วเนี่ยก็จะมีการใช้ Wild Blast อีกขั้น หรือก็คือในเรื่องเนี่ยจะเรียกว่า Second Gear นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาโชว์ให้ดูกันในคลิปนี้นะฮะ แล้วก็นี่เป็น artwork ของตอนเจ้าตัว Hunter Wolf ตอนใช้ Second Gear นะฮะ รู้สึกท่าไม้ตายจะชื่อ Howling Shout มั้งจำไม่ได้ละ นี่ Wild Blast แล้วก็มีการอธิบายว่าตรงไหนจะเดินบ้างอะไรยังไงนะฮะ คือจึ๊บ นี่ปากก็จะขยับ ตัว thruster ตรงนี้ก็จะหมุนอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวเราโชว์ให้ดูลูกเล่นการขยับเราโชว์ให้ดูแน่นอนอยู่ละสำหรับการ review Zoids แล้วก็นี่โปรโมทเกมมือถือบลาบลาแล้วก็ นำเข้าโดยบริษัทกเจริญทอยนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ box art หน้ากล่องของเจ้าตัว Hunter Wolf เดี๋ยวเราไปดูของข้างในกันเลยดีกว่าครับผม แล้วนี่ก็จะเป็นตัวของ Zoids Hunter Wolf ที่ผมได้ทำการต่อดิบและตัดเส้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ในวิดีโอเนี้ยผมอาจจะไม่ได้โชว์ขั้นตอนการประกอบหรือพวกคู่มือโครงในอะไรมันมากนะ เพราะว่าในอนาคตเนี่ยผมจะทำคลิปเหมือนเป็น tutorial สอนแนะนำคนมือใหม่ที่อยากจะเข้ามาสะสม Zoids นะครับ ก็เดี๋ยวไอ้พวกนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปพูดในคลิปนั้นทีเดียว ก็รอรับชมกันได้เลยนะครับผม แต่อาจจะไม่ได้มาในเร็วๆนี้นะ เพราะว่าตอนนี้ผมก็อยู่ในช่วงเก็บสะสมประสบการณ์ไง ผมก็เริ่มเก็บได้ไม่กี่ตัวอะไรเงี้ย ก็ถ้าเกิดอนาคตผมเริ่มเก็บเยอะแล้วก็มีประสบการณ์มากแล้ว เดี๋ยวผมจะมาแนะนำมือใหม่ทุกคนแน่นอนครับผมที่เริ่มสนใจในลาย Zoids หรืออยากเข้ามาเก็บ Zoids นะ โดยสำหรับข้อมูลคร่าวๆของเจ้า Zoids ตัวนี้เนี่ยก็เป็น Zoids ที่ปรากฏตัวมาในภาค Zoids Wild นะครับผมโดยเป็น Zoids Wolf Type หรือก็คือมีต้นแบบมาจากหมาป่านะครับโดยคนขับของเจ้า Zoids ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นโซนะครับผมเป็นนักล่าค่าหัวแล้วก็เป็นสมาชิกของทีมฟรีดอมนะครับโดยช่วงแรกอ่ะเขาก็มาตามล่าเจ้าตัวอาราชิแล้วก็ไวไลเกอร์ที่เป็นพระเอกของเรื่องแหละแต่ไปไปมาๆก็ได้มาเป็นเพื่อนร่วมแก๊งกันเฉยเลยนะฮะก็สามารถไปติดตามดูกันได้นะครับผมสำหรับ Zoids Wild นะ ส่วน Hunter Wolf อีกตัวที่ได้ปรากฏตัวมาในภาค Zoids Wild Zero เนี่ยตัวนั้นก็จะเป็น Hunter Wolf ไคนะครับผมขับโดยสปีเกลเป็นทหารของจากฝั่งจักรวรรดินะซึ่งตัวนั้นเนี่ยตัวโมเดลมันออกมาได้เป็นโมเดล limited ด้วยผมอยากได้อยู่เพราะว่า Hunter Wolf ตัวนั้นน่ะเท่มากแต่ดูจากราคาแล้วก็ <laughs> เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสเมื่อไหร่อ่ะ ผมหามา review ให้ดูกันแน่นอนครับแต่ว่ายังไม่ใช่เร็วๆนี้แน่เพราะผมอยากได้ตัวนั้นอยู่แล้วสำหรับตัว Hunter Wolf ไค ก็เดี๋ยวเราไปดู detail รายละเอียดของเจ้าตัว Hunter Wolf ตัวนี้กันก่อนแล้วกันครับ โอเคมาเรามาดู detail และรายละเอียดของเจ้าตัว Hunter Wolf กันเลย โดยสำหรับเจ้า Hunter Wolf ตัวนี้เนี่ยทางทาคาระโทมี่ก็ถือว่าค่อนข้างให้ detail พวกร่องรอยอะไรต่างๆมาได้เยอะพอสมควรนะครับผมแต่อาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับพวกตัวไอ้นะไอตัว Wild Liger ก่อนหน้านี้นะก่อนหน้านี้คือแบบ detail เยอะแล้วก็ร่องชัดมากเลยตัวนี้ก็พอมีมาให้ในระดับหนึ่งฮะ นี่อุ้ยประมาณนี้เลยสำหรับพวก detail ร่องรอยตัดเส้นอะไรต่างๆนะ นี่ประมาณนี้ เดี๋ยว ให้ดูจากฝั่งนี้ก่อนส่วนเริ่มจากส่วนหัวก่อนนะ นี่ ส่วนหัวก็จะตามสไตล์ Zoids Wild ฮะก็คือข้างในจะมีชิ้น พลาสติกสี metallic นะฮะโอ้ยโฟกัสไปเนี่ยจึ๊บ เป็นชิ้นพลาสติกสี metallic อยู่นะเป็นลูกตาของตัวหุ่น แต่ตรงนี้ก็จะมีเป็นช่องระบายอากาศตรงหูด้วยแล้วก็นี่ขาดไม่ได้ figure คนขับตัวใส มนุษย์ตัวใสตัวเดิมนะ <laughs> นี่ประมาณนี้ส่วนของฟันก็ไม่ลงสีอะไรมานะ ไป paint กันเอาเอง ตรงนี้ก็จะเป็น detail ของเกราะส่วนของบริเวณคอนะฮะ ชอบไปนี่ผมชอบไป แฉกๆตรงนี้มากเลย ดูสวยดีเป็นเหมือนช่องระบายอากาศโคตรเท่ นี่ส่วนของตัวไอ้พวกหมุด cap อ่ะก็จะเป็นสีออก สีไงเดียวเขาเรียกสีเหลืองอะเหลืองเขียวอะเหลืองเลมอนน่ะก็จะตัดกับสีฟ้าของเจ้าตัวนี้พอดี นี่ไปดู detail กันต่อ นี่ส่วนของเกาะบริเวณ ขาเนี่ยส่วนตรงนี้มันจะต่างกันนะมีอันเล็กอันใหญ่ส่วนของขาหน้าจะเป็นอันใหญ่ ก็ในส่วนของเกาะขาอันใหญ่ก็นี่ฮะจะมี detail วายชนกล่องอุ๊บ sorry ขออภัยครับ ก็จะมี detail ประมาณนี้เลยนี่ตรงนี้นะฮะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นตัวของเล็บเท้า ชืบยาวมา นี่แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของปีกนะครับผมเป็นปีกของตัว Hunter Wolf เดี๋ยวเขาจะกางออกมาตอนใช้ลูกเล่น Wild Blast เดี๋ยวโชว์ให้ดูเดี๋ยวโชว์ให้ดู ส่วนไอ้ที่เป็นเหมือน thruster ตรงนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่า Sonic Booster นะครับ เป็นตัวอาวุธหลักของเขาเลย เดี๋ยวเราโชว์ให้ดูนะ โอ้ยโดนกล้องแล้ว ขออภัยนะฮะ นี่ส่วนนี้ส่วนขาหลัง ส่วนหางก็จะเป็นหางสไตล์หมาป่าเลยเป็นหางปุกปุย น่ารักมาก โถ <laughs> ก็เดี๋ยวเราไปดู detail อีกฝั่งกัน ฝั่งก็จะนี่ฮะ เหมือนกันไม่ได้มีอะไรมากนะ ปึ๊บนี่ จะเหมือนกับฝั่งที่แล้วเลยอ๋อแล้วก็ลืมให้ดูพวกสติกเกอร์ นี่ตรงนี้สติกเกอร์ที่ผมแปะไว้ก็จะเป็นชื่อทีมนะครับ นี่ทีม Freedom นี่ก็ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็ อวย จะเป็น นี่เป็นโลโก้ของทีม นี่โลโก้ทีม Freedom แล้วก็ชื่อคนขับนะครับผม นี่โซ โอเค แล้วก็ลืมเลย ตรงนี้จะมีส่วนของปืนด้วยนะฮะ โดยไอ้ปืนเนี่ยจะเรียกว่า Howling Gun มั้ง แต่ว่าในเรื่องไม่ค่อยเห็นเขาใช้เลยฮะ ไอ้ปืนตัวนี้ในวิกิอ่ะเขาบอกว่ามันคือปืน Howling Gun แหละ แต่ว่าในเรื่องไม่เห็นมันใช้เลยนะฮะ ก็แต่อย่างน้อยโมเดลเขาก็ใส่มาให้นะ นี่ไอ้ปืนตัวเนี้ย ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับส่วนของ detail รายละเอียดของเจ้าตัว Hunter Wolf นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องส่วนอื่นๆกันเลย ในส่วนของการใส่ถ่านเนี่ยก็จะไขรังถ่านบริเวณใต้ท้องของตัวหุ่นได้เลยนะฮะ ตัวตำแหน่งเดียวกับตัว Wild Liger เลย ก็ใช้ไขควงเนี่ยไขน็อตตรงนี้ออกแล้วก็เปิดฝาถ่านออกมาได้เลย โดยจะใช้ถ่าน 3A จำนวน 1 ก้อนนะครับผมแค่ก้อนเดียวเท่านั้นนะครับ เป็นมาตรฐานของตัว Zoids ไซส์ M เนาะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับการใส่ถ่าน ในส่วนสำหรับตำแหน่งสวิตช์เนี่ยก็จะอยู่บริเวณนี้นะฮะนี่ตรงที่นิ้วผมชี้ไว้อยู่นะฮะเป็นบริเวณด้านบนแล้วก็เป็นบริเวณ ท้ายของตัวหุ่นตรงตำแหน่งไอ้ Sonic Booster เลย ก็จะมีสวิตช์ซ่อนอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราไปเปิดเล่นกันเลยดีกว่าไป นี่ก็จะเป็นการเดินของเจ้าตัว Hunter Wolf นะครับ โดยจะเป็นการเดินปกติโดยที่ยังไม่ได้เปิดลูกเล่น Wild Blast อะไรเนอะ ก็นี่จะเป็นประมาณนี้เลย นี่ ก็ในส่วนที่ขยับก็จะมีส่วนขานะครับ ขาทั้งสี่ข้างก็จะขยับ แล้วก็แน่นอนส่วนปากก็จะอ้า นี่เงียบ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 เลย นี่ประมาณนี้เดี๋ยวหยิบไปดูใกล้ๆดีกว่า นี่ฮะปากก็จะขยับ เดี๋ยวกล้องโฟกัสปะวะ โอเค นี่ขาเดิน นี่จะมีแค่นี้เลยฮะสำหรับการขยับปกตินะ เดี๋ยวเราไปเล่นตัวลูกเล่น Wild Blast กันต่อ โดยสำหรับการเล่นเจ้าตัวลูกเล่น Wild Blast ของ Hunter Wolf เนี่ย เราก็จะกางเจ้าตัวปีกอันนี้ของเขาออกมานะฮะ ก็เดี๋ยว นะจุ๊บโฟกัสอยู่เนาะโอเค เราก็จะกางเจ้าตัวปีกนี้ของเขาขึ้นมาออกมานะฮะ ก็จะอึบดันออกมาเลย คือไอ้ตรงส่วนตรงเนี้ยสลักตรงนี้ของเจ้าตัว Sonic Booster เนี่ย มันจะทำหน้าที่ล็อกปีกสองข้างไว้ไง เราก็แค่ดันออกมา แล้วก็ อึดดึงขึ้นนี่ประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะ คือมันจะมีล็อกของเขา คือถ้าเกิดกึ๊บประมาณนี้ก็คือเราได้องศาถูกต้องละ แล้วก็กางมาเลย นี่อย่างนี้ทั้งสองข้างนะฮะ ปึ๊บนี่ประมาณนี้ แล้วก็อย่าลืมที่จะกดเจ้าตัว ปลายของ Sonic Booster เนี่ยลงไปด้วยนะฮะปึ๊บนี่อย่างนี้ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการกางลูกเล่น Wild Blast อันแรกของเขา เดี๋ยวเราไปเปิดสวิตช์ดูกันเลย นี่ก็ทำการเปิดเล่นแล้ว นี่สังเกตไหมฮะ ตัวของ Sonic Booster มันจะหมุนนะครับผม โดยในโหมดนี้เนี่ย โดยโหมด Wild Blast ปกติของเจ้าตัว Hunter Wolf เนี่ย เขาจะทำการกางปีกออก แล้วก็เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ของเขานะฮะ ไปด้านหน้านะ เป็นมันเลยมีชื่อเรียกว่า Sonic Booster ไง คือแบบเร่งความเร็วของตัวหุ่นอะให้แบบมันพุ่งเร็วขึ้น ประมาณนี้เลย นี่ครับผม ส่วนตัวผมชอบโหมดนี้นะ ชอบเวลาเขากางไอ้ปีกสองอันนี้ขึ้นมามากเลย มันดูเท่ มันดูโฉบเฉี่ยวมากอะเหมือนแบบพกรถแข่งอะไรเงี้ย นี่ เดี๋ยวเอาตัว Sonic Booster ที่หมุนให้ดูใกล้ๆดีกว่า นี่ คือเราจะต้องกดเจ้าตัวปลายมันก่อนนะโฟกัสนี่ คือเราจะต้องกดเจ้าตัวปลายมันก่อนนะ ถ้าเกิดเราไม่กดอ่ะ มันจะไม่หมุน คือมันจะไม่เข้าล็อกเขา ก็นี่ประมาณนี้ฮะสำหรับตัว Wild Blast อันแรก เดี๋ยวเราไปเล่นลูกเล่นเจ้าตัว Second Gear กันเลยดีกว่าครับ สำหรับตัวของลูกเล่น Second Gear เนี่ยนะเราก็จะทำการ ดันเจ้าตัว นี่ฮะ นี่จ้ะ เราก็จะโยกเจ้าตัว Sonic Booster ตรงเนี้ย มาด้านหน้านะฮะอึบ ชึบ อึดนี่อย่างนี้ประมาณนี้นะฮะ พร้อมกับดันเจ้าตัวปีกด้านข้างเนี้ยทั้งสองข้างเลยนะ นี่สองข้างเลย มาด้านหน้าเหมือนกันนะครับเดี๋ยวอึบ นี่อึด ผมตอนดันอ่ะตอนดันขึ้นอ่ะผมไม่แนะนำให้จับจากปลายอย่างนี้นะเพราะเดี๋ยวมันจะหักเอา แนะนำให้จับจากโคนอย่างนี้เอาดีกว่านะฮะ เพื่อป้องกันของหักอึ๊บนี่ประมาณนี้ ชึบ แล้วก็กาง อึ๊บ นี่ประมาณนี้นะนี่ก็จะเป็นการใช้ Second Gear ของเจ้าตัว Hunter Wolf นะครับ เดี๋ยวเราไปลองเปิดเล่นกันเลยว่ามันจะแตกต่างจากเมื่อกี้นี้ยังไง นี่ จะสังเกตไหมฮะ ตรงปีกไอ้ตรงปีกที่พับมาด้านหน้าตรงนี้เนี่ยก็จะขยับนะครับผม นี่ทั้งสองข้างเลย โดยที่สาเหตุที่เขาจะต้องเอาปีกพับมาด้านหน้าอย่างเงี้ยเนี่ยเพราะว่ามันจะเป็นการใช้ท่าไม้ตายของเขาที่มีชื่อว่า Howling Shout นะครับผม ก็คือ ตัว Hunter Wolf อ่ะเขาจะทำการหอนออกมา แล้วก็ตรง Sonic Boost ตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำการกระจายเสียงหอนของเขาเหมือนเป็นคลื่นเสียงอ่ะเหมือนเป็นคมคลื่นเสียงเข้าไปกระจายใส่ศัตรูนะครับผมก็เดี๋ยวผมขึ้น insert ในเรื่องไว้ให้นะ นี่ ประมาณนี้นะครับผม ส่วนตัวผมชอบตอนโหมด Wild Blast ปกติของเขามากกว่าที่เขาใช้เร่งความเร็วอ่ะในของโหมดนี้มันก็โอเคแหละที่ลูกเล่นตรงนี้มันขยับแต่ผมชอบ ไอ้โหมดเร่งความเร็วเขามากกว่าไง <laughs> โหมดนั้นมาดูเท่กว่าค่ะ ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราไปดู footage การเดินเต็มๆของเจ้าตัว Hunter Wolf กันเลยดีกว่าครับ ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิว Zoids Wild ZW16 Hunter Wolf นะครับ ก็โดยสรุปแล้วเนี่ยเป็น Zoids ตัวหนึ่งเลยที่ผมแนะนำเลย must have เลยตัวเนี้ยสำหรับสายที่เก็บ Zoids เป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนี่ยยิ่งถ้าคุณเก็บสะสม Zoids Wild ด้วยนะตัวเนี้ยควรมีติดเป็นคอลเลกชันไว้เลย เพราะอย่างแรกเลยคือดีไซน์มันสวยเท่โฉบเฉี่ยว แล้วก็ดุดันตามสไตล์ของหมาป่าเลยฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือลูกเล่นมันดี อย่างที่สองเลยคือลูกเล่นมันดีมาก คือมันมีให้เล่นถึง 2 ลูกเล่นก็คือตัว Wild Blast อะลูกเล่นเปิดจะตัวปีกขึ้นมาเพื่อโชว์เป็นแบบเร่งความเร็วใช่ไหมแล้วก็อีกลูกเล่นหนึ่งก็คือการใช้ Second Gear ของตัวมันอะใช้ท่าไม้ตายของตัว Hunter Wolf อะโดยรวมเลยคือลูกเล่นมันดีแล้วก็เท่ด้วย ผมเลยอยากจะแนะนำเลยเจ้าตัวเนี้ยควรมีติดไว้เป็นคอลเลกชันเลย ข้อเสียอย่างเดียวของตัวมันตอนนี้เลยก็คงอาจจะเป็นเรื่องที่ว่าตอนเนี้ย มือหนึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยหายากแล้ว เพราะว่า มันก็ออกมานานแล้วเนาะแล้วก็ตัวนี้รู้สึกว่าจะค่อนข้างฮอตฮิตพอสมควรสำหรับคนที่เก็บอยู่แล้วนะ แต่ว่าสำหรับใครที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องมือหนึ่งมือสองเนี่ยเจ้าตัวเนี้ยในกลุ่มซื้อขาย Zoids ก็ยังมีคนมาปล่อยเป็นระยะระยะนะครับผมแล้วก็มีคนรับเป็นระยะด้วย ก็เหมือนกับว่าเจ้าตัวเนี้ยก็คงจะมีคนคอยตามหาและคอยหาเก็บสะสมตัวมันตลอดอ่ะ ก็ลองไปดูตามกลุ่มได้นะครับผมสำหรับใครที่อยากซื้อเจ้าตัวนี้โดยไม่ซีเรียสว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสองนะเพราะว่ามันสวยจริงๆเท่มาก ก็ก่อนจากกันไปยังไงก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนล่วงหน้าด้วยนะครับผมก็ ที่เลือกเจ้าตัวนี้มารีวิวปิดท้ายส่งท้ายปีเนี่ยก็จะได้รู้กันนะฮะว่าผมอะเป็นสายสะสม Zoids ช่องผมยังไงก็ เน้นการเก็บสะสม Zoids เป็นหลักแน่นอน แต่สำหรับลายอื่นเนี่ยพวก Transformer กันพลานี่ไม่ต้องห่วงนะครับใครที่เข้ามาดูลายอื่นเนี่ยยังไงพวกนั้นผมเก็บสะสมเป็นทุนเดิมอยู่แล้วก็จะเอามารีวิวให้ดูสลับกับ Zoids แน่นอนครับผมก็ยังไงก็ ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนผ่านการกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะครับผม คือผมเป็นช่องเกิดใหม่ที่เพิ่งแบบเปิดมาใหม่ได้ไม่นานช่วงเดือนธันวานี้เนาะก็การได้ sub ประมาณเนี้ยได้140 sub ประมาณเนี้ยเนี่ยก็ถือว่าแบบดีแล้วอ่ะผมว่าผมดีใจมากเลยที่ได้100 sub แรกอ่ะขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะครับ ก็ยังไงก็สำหรับใครที่เป็นคนดูมาใหม่หน้าใหม่เนี่ยเดี๋ยว ขอเรียบเรียงคำพูดด้วยนะ <laughs> วันนี้ตื่นเต้น ขอโทษด้วยนะครับถ้าเกิดผมพูดติดๆขัดๆหน่อยฮะผมตื่นเต้นไง ส่วนสำหรับคนดูหน้าใหม่เนี่ยที่เข้ามาถ้าเกิดชอบการรีวิวของผมน่ะแล้วก็อยากดูพวกของเล่นอื่นๆพวกกันพลาหรือ Zoids พวก Transformer อะไรเงี้ยก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวทางปีหน้าเนี่ยผมก็จะไม่หยุดทำคลิปแค่นี้แน่นอนผมก็จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆตลอดช่วงเวลาที่ผมได้ซื้อของเล่นมานะฮะ ยังไงก็ ขอฝากตัวกับทุกคนไว้ด้วยนะครับผมตอนนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ